หน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รอนิดนึงหน่อยนะคะรอนิดนึงนะ เดี๋ยวเข้าให้เขามันรอไว้หน่อย ทุกคนไม่ต้องตกใจกับอันนี้นะครับ มันคือศิลปะมันคือการเสริมดวง โอ้ my god เสียงแจ้งเตือนดังมาก ถ้าถ้าไลฟ์ดับอีกก็ต้องขอโทษด้วยนะ เตรียมอันนี้มาเผื่อว่าแบบไลฟ์ดับ หนึ่งนะ โอ้ย ไม่ใช่ไลฟ์อันนี้นี่หว่าเอาตายแล้ว ไม่ใช่อันนี้ปิดไลฟ์ไปแล้วนะครับ